สวัสดีค่ะ วันที่วันที่25พฤษภาคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมชนกพัทรศรีธนา,ากิจขอถวายสิ่งสวดสัตยาพระสูตรพระปริรุ่มต่างๆถาวายเป็นท่าบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดก,กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อจในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอด บทการพัตนาตายอาหังสัมมาสัมพุทธภักควาพุทธังภักควันตังอภิวาเทมิสวัสดิ์ค่ะตัวภักควาตาธรรมโมธรรมังน้มัสามิสุปฏิปโนภักควาตัวสาวากสังโฆสังฆังน,มน้มันนี้สองบทบูชาพระไพรีพิณา อรหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปริเิพุโทโธกุเนหิทารามาโนธานิปารามีหิจัติสติยาวชีวังอาหังพุทังทรม,มังสังคังสรารนางังฆโตปูเชมิรันตนตยังทรม,มังจารามิโสธินาสามบทสวดชุมุมเทวดา สมันตาจักรวาลีสุอัตตาข้าฉันตุเทวตาสัตธมังพุทธาจัสรสนันตุสขามโมฆะทางสักเกกามีตารุเบกิริสิกาอัตเถรันตะลิเถวิมาเนตีเปรตเถรจารุเมตระวะนะคะนีเกหามวฑูตเมติเถรภูมมาจายันตุเทวาฉลทัาเลาะนิสเมี์ักขกัทถะปนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนีรบวจังนางสาตโวมีสุนันตุธรรมวสวนรกาโรยังพะทันตาธรรมวสวนรกาโรยังพะทันตาธรรมวสวนรกาโลรยามพะทันตา สี่บทสวดบุพพะพาคณามอการนโมตัสสะพระกัตวะตัวตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัตวะตัวตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัตวะตัวตโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดแต่สารณาขมนาปาถาพุทธังสารนาคาฉามิธรรมังสารนาคาฉามิสังฆังสารนาคาฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนาคาฉามิทุติยัมีิธรรม คาฉามีตุติยัมปีสังฆังสรณะคาฉามีตาติยัมปีพุทังสรณะคาฉามีตาติยัมปีธั้มังสรณะคาฉามีตาติยัมปีสังฆังสรณะคาฉามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสรณงอัญญงผู้ทรงมีสรณงวรังเอตนะสัจจาวชนสวดที่มีหตุสัพพทานาติเมสรณงอัญญงปโมมีสรณงวรังเอตนะสัจชเจนะสูตที่มีหตุสัพพทานาติเมสรณงอัญญงถ่องโคมมีสรณงวรังเอตนะสัจจาวชนสูตที่มีหตุสัพพทา จเบสวติรัตนปนามคาถาผู้ทางนัมีรัตนภูตสรีราจิตังธรรมังนัมีรัตนภูตวิสุทธิสารังสังขังนมีรัตนภูตสุสีลาทธิฐิเอตังนเมีติรัตนารตนัตตยมหังสมาสมูสรีตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายายุตตะคุณะโยข้าวะสัปปาวถังอสุมาตะยัมหิปิตะเทวยถาติทันเตเอตะเอกังวินาตะทิตเรส สมามภรเวนโลกาโลกเกกทาจิจัจิเรนจัตุจะปาะตุภูภูตังคัมภีรยนานวิสยังอ,อทุอติทุตะสถังวินโยหิปฏิตะชนิหวิชัญญาบรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปะรัะพภามียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณาคุณากายตายะนามีหิเยวะชนะตายาวิสุวิสุตมปิสมุติปัสตัง มนะนาสิสุทธาปสาทานทานางังปุญญาธิกานะมะสุสมุตตมะปุญญาภูทางทุกขาปมงนะมจจะนาโมขะสารานางคตาคาตานางังปูชาไดเห็นสุประมังอภีปูใชเนยยางนิพานะสัจจเกรรยายุปันนิสะะัปยถังสัมมาเกเราสามารถละโสทนาสิทธิยาจาสาาสปปะสาธุหิอัตกุสเลเลหุปสา ปเสววนียังปาณิจาะปิสารนังขะมนียักเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังฆตทงหะรันตินที่วังฆะเนสุนมาสมมานาปูเชมาจาะปิสัตสตังสุปัสสันจิตาตถาโนปริสาริยาสัทธาตาจะบุญเยนาตตะสุกเตนาสุขีพัมเเอโมเตเชนาตสัจจะสัทปิสุวติหุตุโยเจถาธรรมวินียปิมกปะนา ปะมานปูโตโลกุตราที่สัมมาโยนิยะโตสุโคโชะมังตะโสปะนิสายะจยยะยายะอะยามปีโหตุวัตถุตะเยปะริจิตโตสุปะสาธะกาโรแปดนัมมการาสิทธิคาถาอยู่จากุมาโมหามลาปะ ปัทโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตวารัสสะปาสาวินิโมจจยันโตปาเปสิเขมังชนะยังวิเนยังพุทธังวรังตังเสดสารนะมามิโลกัสสะนาตัจัะวินายกัจจะตัณเจชสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธรมโมชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัดเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะทาระสะสาริธารีสาตาวะโหสติโกโรสุติโนธรรมังวรังตังเสดสารนะมามิโมหัะปทานังอุปะสันตหาหังตัณเจชสาเตชะยะสิทธิ สัพพันตายาจะวินาสเมนตุสัทธรรมะสีนาสุขทานุโคโยโลกัสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชาโกจะสวัสดิ์ธรรมะวิธีตังกรติสังฆาวะดันตังสิรสาระมานิพุทธานุพุทธังสมาธิสัมมาสีลทิพทิงตันตเจตัสสาธิติธิโนตุสัพพันตายาจะวินาสเมนตุก้าหบทสวดนโมคาระอัตถคถานโมอาราโตสมาสัมพุทธสัมมาหิสิโนนโมอุตตมธรรมะสัสวัสต ตเสวะเตนิทะนโมสมหาสังคสาปิวิสุทธิสีลาทิติโนนโมโอมาตายาทัตราชรัตนตยสะสาธุกัรนโมโอมาคาติตาสะตัสสะวัตถุตยาสปินโมการะปภาเวนะวิคัฉันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสวัติโหตุสัพพทานโมการัสะเตเชนะวิธิมหิโหติเทชวาสิบบทสวดมหาสมัยสวด เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระกะวาสเกสุวิหารติกับปีละวัตุสมีงหาวนอนาตาพิคุสเกนะสติงัจัมทหิพิคุเซหิสเเหวอหันเหิทันโสโลเยิวตายปุยนัสินตาหุติพระกัังทัศนัยะพิคุสจกปจัอัโขจตุนังสุทธาวาสกายที่นางเทวานังอตระมุสียังโขพะคะวาสเกสุวิหารติกัะปีละวัตุสมิงวาวนอิาตาพิคุสเกนะสติงมจัมหิพิคุเซหิสเปเหวอหันเทหิทัิน ตุเตนุปาษาังกฤม่ใช่ภาษาอังกฤษต่ภาษพระโอตัสันติมังกะจาตันทิเกปัญจคาถาภาษาสัญญาติอัตะโกตาเทวตาสัยยัตถีนามาภะละวะบริสุทธิ์ฉนมิจะตังวาภาหังภาสาเลยว่าภาษาที่ตังวาภาหังสันมิเชวะเองมังวะตุทาวาสัยสุเทวิสุอันตรายิตาพระโอตุโถรละตัวพระตัวหังสูอัตะโกตาเทวตาพระกัวันตังอภิวาเทวตาเอกัมันตังอัถังสุเอกัมันตังมที่ตาโถเอกาเทวตาพระโขนตุสันติเกมังกาถังอาสิะ ภาสีมหาสมณะโยกบวาณสิมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมรรมะอิมังธรรมะสมัยยังทักขิาตยวะอภริสสังขติอัตโกอภาราเทวะตะปะโกตสันติมักาตังอภาสิตาราภิคโวสมาตาหังสูงจิตังอัถนโนอุจมุกังสุตรสาราเทวะเนตานิใหเหตุตวะอินทรเยานิตะขันติปันธิตาติอัตโกอภาราเทวะตาภาโกตสันติมักาตังอภาสิเศตวะคีรังเศตวาบรีกังอินทะคีลังหอดจะมีชาเตสรันสูต รันติสุทายิมราชกุมาตาสุธันตาสุสูนาคติพะรวตาพะควตโตสันติกาังตังาสีเยกิผู้ทังสังคตาเสกตเตับสิทธิอัยพมีหานุสันติหยทวายังปริิสันสิติอัตโกภะกวาพิัมนติสยกุินะพีกตสัตสุ โลกาธาตุสุเทวตาสันิปตาหุติตาก็ทางทัศนยิุสังัจจะเปิเตพิเวอหิสุติวัานอรหันตสัมมาสัพพุตาแต่สัมผีเกอันตราอิตมะเยวะเทวตาสันิตอหิสุเยะิีอิหิเตเปิเตพิเวอหิสันติอนาขันตอันตสมาสัมพุตาแต่สัมีว่าอันตรารมเยวะเทวตาสันิปตาอาิวสันติยะิม่ห่าิอิักเทวุาจิติสามีพิเกวเทวกายานนานิเทติสามีพิเกวเทวกายานานานิ ตังสนาทาถาสาทุกลมนิสปะรูถาพาสิสามีติเอวัณันเตติโขเตปิขูพวะโตกัตตะสุภะวาอิทัทโวจะสิโลกามานกัสามียะตาภูมาตัทาสิตายเยสิติยะเยสิตาคีริเข้าไปทงปหิตตาสมาหิตาปุถุสีวะสังินาโลมหาสัโลมหังสาพิสัมุโนโอทัตมนาสพสุทามพิปสันนะมะนาพิราปิโยปัญจสติยะตะวะวันิขปิละวะเทวิตาตะโอมตะยิสัสสาสาวเกลสาเเนตเตเทวะกิยาภิกตะเทวิสาภิกขะ อมนุสานารถสร้างอภิเกษสัตตมัตตคุงสังสังอัฏฐสัตวรงสัตังเอกสาสานังอมนุษย์สามารถถุงอภิเกษนันตมัตตคุงที่สาวสาพพุทธองค์ตัสสะทราบอภิญญาลุกิิษย์สักสมมาตุโอมิติสสาสาววิเศสาระละเทเทวว่ากัญญภิกันตเตวิจารถภิกเตโวหังกิอิสามิขิราหิอนุบุปโสสัตตสัหสาวยขขาพวมากกิริรัตวะอิทิมุตโติุดมุตวนะมุตโตวิสาสิโนุโมทัมณะพิการมุพิโกนสิวิติมนังจะสหสาหิมวตาแล้วขานั้นสาวว ยักขาหน้าวันติโนอีที่มันตัวสุดติมันตัวน้าวันตัวละสัดจินโนมทัศมนาพี่กมลพี่กวดนางสุวิตินวณางสตาตาขีราติสาหัสายักขาหน้าตะวันนี้หนอีที่มันตัวสุดติมันตัวน้าวันตัวละสัดจินโนมทัศมนาพี่กมลพี่กวดนางสุวิตินวณางดิเจเตโสหัสาสาสัสายักขาหน้าตะวันนี้หนอีที่มันตัวสุดติมันตัวหน้าวันตัวและสัดจินโนมทัศมันาพี่กมลพี่กวดนางสุวิตินวณางเวสามิตาบัญจะสตตาม์ยัุกขาหน้าตะวันนี้หนูอีที่มันตัวชุดติมันตัวหน ถ้าตะโปภสษาสติขันฑมณัธิปติมหาราชาสัจโสภูตตปิตสะภาหวนันนมากลาอิทิมันตะชุติมันตวันนะมนตะวัสตินมมมนาพิกมุพี่กนติงังินันจัตทสังราชาวิรูปปภาษาสติกุมังอธิปติมหาราชาสัุโสตตปิตสะภาวนนามากาอิทีมันตะชุติมันตวันนะมันตะวัสติลมมัิมันาพี่กัมุงิี่ก่อนหนาสุติงมณังปัจจิมันจัดทสังราชาวิรูปขปภาษาสติขัณ ูตะังจติสารสากูเวโรตปาสาาสติแคณะทิปติมหาาสนรโเป็นสักโรยินทนาอมาัาอิทิมันตุติมันตะวันนัจุสิมมาตมุียู่ใสิ่งที่มันังปุรีมะทิสังท่ตโขวัคกนาวิโรคะโกปัจจินาวิโกโขเวโรตตาลังทิสังตเรเตมหาชาสมันตะรวทิสานทันทากมะนาทังสุวร ได่สังวายังไม่อาภาอาคูบันจะมีการสถาปายาคูเทนตุเอเทนตุวิูจะวิคูโตสหะันทานกรมาเศถัจะกินนมมทุนที่บุนจะปานาทุโอปันโยจะเทวสุโตจามาตาลิจิตติสโนจันทโพนาโรชาตโนสโอาคูบัญจะสงเกวะติมพระดูสุริวัจสาเอเตจัมยจารชนุกันทภาษาราชุพิพอธมนาพิรามุพิขุนังจมิติงว่นางอาทักูนาภาษานาคาเวสาลาสาตักการกรรมภาราสตระอาคูปยาคษายาติพิยามุนาทัตตะรถาจักอาคูนาคายะสัจสีนงเอ เสชาสาหารันติที่พาที่ชาวปักคิวิถีประศักขูเวหายะสาเตวันมมาทปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภะยันตทานาฆาดาชานมาสิสุปนาโตแก่วนมาซาสีพุทโธสนะหิวะเจหิอุปายันตานาคาสุปนาจะระนามังสุพุทธังทิ่ตาวะชิระหาเถนะสุมุธังอจุราสิตาพาตโรวาสวัสเตอิทิมโตยะสัสิโมกันละกันชามหาวิสมา อาจุลาคานะฐานะเวขาสาวีปจิติสุจิจะปะหาราโทนโมจิสาสตันจะมริปุตานานงสพเพเวโรจะนามก,การสันิหิตวะพเิณเสนาราหุปะทามุปาขะโม สัมัโยธานีพะันตที่ผนางสมิตินานังอาโปจเทวาปัทวีจเตชวะโยตถาขมงพะุณาวรนาเทวาสมโมจเสสาสหเมตตากรุณากยิกาอภูเทวายสิโนพะเสกายาสเปนาตตวันิโหนยที่มัณฑิติมันตวันทั้งวันสัสสินโนวันาิกขมุพิานิสิติมนังเวนะฏุจเทวาสาลิจอสมะจตุเวยะนัตถุสูปุณิสาเทวาจันทัมปุรักิตาสุรัสุปุิสาเทวาสุริยามัคุประกิตาระกขตนนิปุระกิตาวะ ตะวันนาวันสัจนท่านาพี่กมุขนาสิติมนางอาภูทะสาภูเทวะชาลมขิสีขาหรือว่าริจักกาจารโรชาจาอุมาบุพนิพานิโนวรุณาสหธรรมะจัจจุจจาจักานิชกาสุรลายุจิระอาคูอคูวาสวัสดนสิโนท่าเสตยทักยาสพินัตวนิโนอิที่บรรติมันตวนนาวนสิโนท่านาพี่กมุ่ขนสิติมัง สามัญนามาฮาสามัญนามานุสามัญนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูมานุปตุสิกาอาสาคูหาดุโยเทวายเจจโรยิตวสิโนปารักามาอาปารักามาเทวายาสสิโนทัศิเทยัสราญาสปินานะตระมณีนุอิทิวันโตจุติมันโตวันโตวันโตและสัตยินุวัฒน์มนาพิฆังมุพิโกนาสีมิติมณังสุกากขรุมหาอุรณาอาคูเวขาณาสาสหะโอทาตตาคายหาปาโมกกาอาคูตาวิจขนาสธรรมะตหาราคะชาชนิสตกาจายาสสิโนท่านายาอาคาปชนโยยุทิสาอาภวิสติทัศิเทยัสราญาสปินานะตระมณ ธากาจารย์ยศเจตน์โนสัมพิตรกาลามาเศถาเจตินมันจอาสาวานิมารติโนอาคุอัฐาคุปารณิมิตาทัศเทียธากายาสัพนานัตตะมันิโนอิติมันตะจิตตินิตะวันนาวันติวัติปิโนพอทัพมนาพิรามุขิูกนางสัพพิตินมณังสัตติเจวะทิกายาสัพนานัตตะมันิโนมานวะเดนะอาคันฉุงเยจันเยสัททิสาสหะปะพุทธทาจิมะคีลังโอตะตินะมะนาสวังทะเขโคคะตาลังนาคังจันทังวะอัสตราชิตังสุภมาปารมิโตจัพรุตาอิติมะโตสหะ สหสันน <an> ัง <t> ก <ians> <an> ุมารโอติโสจสโสพระคัสิมิติมนังสารสปมารโอการมหาภูมิปิตรตติอุปปันโนชิติมันโตวิสมากายโยสาศศิโสทัศเสรษาอิสระอาภูปัญจกวัสวัตติโนเอเตสันสะมาตโตอาคาหาที่ตัวปริวาริโตเตสัสภิอภิกันมเตสินทิเตวะสปมารเเสนาอภิกรรมิี่ตนาสักนาสาพันธียังเอตักนาพันธะพันธะทารกีนากันธรมะตุกโอสมันตาปริวารีขามาโวมุจจะกุจินังอิวิตาตัถามหาเสนโยกันหาศาสเณนังอภิษยิปานิณาตะละมหาจัสรังกตวนาภะเพระวัง ยะถาปวชโกมีโกท่านาโยตุสวิชโกตถาโสปัจถาวติสังกุโตอสยังวเสตันจัสสังอภิญญาเลวกิตตานสกุมาตโตวันติยุสัสสสะวิสันิวัติมาและเสนาภิกันตานิยุสังาภิโรเตสะตัมปะมัครูโสสะพุทธิสัสสานังวิตราชีหิปการมุนสังลมปิชโยงสัพเพวิจตัสสขามาพะยาติทายยุสัสสินงพลติสาภูเตหิสาวการตีเชนีสตาติสิบเอกบทสวดมังคลาสุตัง อาเซวนาจภารานางปฏิตานาจเสวนาปูชาจปูชาณียานางเอตมัมมคลมุตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะบุเพจักกัตาพุญญาตาอัตตาสัมมาปะนิที่จะเอตมัมมคลมุตมังข้าหวสัตจฉันจักสิปัญจะวินโยจะ สุ z, สีคิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมัคละมุตตมังมา nah. <for S 3> <Mat> ตาปิตุอ <được kindergarten words> ุป uh, ัานังปุตตัตารัสสะสังฆหหอนากลาจกรรมันตาเอตัมมัคละมุตตมังทานอาจารธรรมวจริยาจะยาตะกานันจัสังฆหหอนาวชานิกรรมานิเอตัมมัคละมุตตมังอารติวิรติปะปาวัชปานาจัสัญญโมอัปปมาโทจัตธรรมเมสุเอตัมมัคละมุตตมังคาระโวจันิวาโตจัตสันตุถีจัตกตันยุตากาเลนะธรรมสวนางเอตัมมัคละมุตตมัง ขันติจะตโววัจจสตาสามารถยะนานันจัทธสนังการเลนะธรรมะษากจาเอตัมมัคะมุตตะมังตะโพจะพมะจาริยานจาริยะสจานะสัทธสนางนิพานะสจักิริยาจะเอตัมมัคะมุตตะมังปุตตะโลกธรรมีเหติสิตตังยถานะกัรปฏิอโศการเวราชังเขมังเอตัมมัคละมุตตะมังเอตานิที่สาีิกัตวานะสัพพะถะปะมะราชิตาสัพพะโสทิงคัจฉิตันเตสังมังคละมุตตะมันติ 12บทสวดลัตนปริตยังกินจิวิทังอีธังวังรังวาสกิสุวาลังตนังวณิตังละโมสังังอัติธาคะนาอิทัปิผู้เทระตังวนิตาเอเดสสเนะสวติของตุข้ายังวิลากังอมาตังวิาิตังเถาสัยามุนิสมาหิตุนาเตนะธรรมนาสมาติกินจิอิทัปปิธรรมีลัทนังวิตาเอเดสเนะสวติหองตุยำพุทธเศถุปะริภวันนะยีสจิสมาธิมารันติกัญญามะหุสมาธินาเตนะสมโมธรรมวิสตินาวิชติอิตัป จตานิยตานิโยคานิโหติเตทักรนณาสุคตสาสาวกาเอเตสุทินานิมาพาลานิอิตัมปิสังเกรัตนภวิฏฐาเอเตนัสเตณัสโติหุ่นตุเยสุปยุตตาเมตสาธรรมหนะนิการมิโนโคตัมสาธรรมหิเตปฏิปตาอะตมวิเยหานัธมุานุภูชิมมุชฌานาอิตัมปิสังเครัตนภวิฏฐาเอเตนัสเตณัสโวติหุนตุขีนางโบรณนางนังมอนัติสัมะวังเลือกัดจิตใจยาติเกพะวสังิงเตกีนาปิชาเวิรุณจันทานิยนติที่ไรยิทธ สิบสามบวสวดธรรมบทสหัสวรัอาตอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตาันตสะโบสสะนิจังสัญญายะสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนักขันาาทโพนัมาโรสหะโภโนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปสัะชันตุโนสิบสี่บวสวดเกสาปุตสูตรภาสิตตมิตังเตนะภาควตาชานันต,ต,ตาปัสตาอรหหตาสมาสัมพุทเทนะอัตถาตุหิมาอานุสสะ สเวนมาปรามาปรายะมะอิติกร,ะระยะมาปฏิกสัมปทานีนามาตักกะเหตุมาเนยค้าเห็นนมาอาการะปาริวิตะกะเกนามาทิฏฐินิชานิชานขันติย,มา,ปปา,ยามาพัพพุปตายมาสมาโนโนคภรุยะถาตุมีหิอตชาชนะชนะวะชาเนยอิธรรมมาอิธรรมมา อักุสลาอิมีธรรมมาสาวชาอิมีธรรมมาวินยุคขะหิตาอิมีธรรมมาสมุตาสมาทินาอินยิทยะทุกขายทุกขายะสังวตันติอัตตุมิหิปะชาเหงยะถายะถาตุมิหิอตตะนาวะชานียะถาอิมีธรรมากุสลาอิมีธรรมานาวะชาอิมีธรรมาวินยุนะปัสสัทถาอิมีธรรมาสมุตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวตันติอัตตุมิหิอุปัสสะปะชวิหะเรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปนายุง ชาโรปานีตสานาสันติตนาเอตังพยัมวรณีเบคามาณูพุญญานิกะย,ยิราถสุขาวะหานิอุปานียติชีวะตมะปายังชาโรปานีตสานาสันติตนาเอตังพยังพระณีวรณีเบคามาณูโลกนานิสัมปะชะหสันติเมโขโยทัคใจนาสัญญัตยสัญญมวัวาจยะาอุตตติตาสาตังตัสเเปตัสาสุขายาโมติดังชีวมานูปะกโรติปุญญงนำโม,ม,มหะเวรัติธรรมะจาริงทมโมสุกินโนสุขมะ มาวหาติเอสานิสังโฆทัณฑิ Elijah. สุทินีนัทุกขติมขัตติธรรมะจารี labels. สเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัตติมีรติทุกข์เอสาังโฆวิสุทธิยาสเพสังขารุกขติยถาปัญญายปัสสติอัตติมีรติทุกขเอสาังโฆวิสุทธิยาสเพธรรมะอนัตติยถาปัญญายปัสสติอัตติมีรติทุกขเอสาังโฆวิสุทธิยาสิโพกโสดเป็นอปันนากระชาดุอปันนากถานะเมเกทุติยังอัต หุตักกิกาเอตทััญญายะเมทาวีตังคันเหนยะอปันนกกังพระหงเวสารนังยันติปพะตานิวานานิกะอารามารุขาเจยานิมนุสาพระยะตัชิตาเนตัง โขสารนังเขมังเนตังสารนังมุตตะมังเนตังสารนะงมาคัมมะสัพพะทุกขะปโมจติโยจะพุทธะสัจธรรมะสังฆะสารนังขโตสัตต اري ิอริยสัจานิสัมมันปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสามุตปาทังทุกขสสัตติกะมังอริยจะอัถังขิกังทุกขุปะสมาคขะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนังมุตตะมังเอตังสารนังมาคัมมะสัพพะทุกขะปโมจติสิบเจ็ดบทสวดพระเตรกรัตตคถาอะตินาว อติตังนาวะเขมยาปฏิกเกนะก็ตังบุคลไม่ควรคำนึงสิบเที่ยว่งงแล้วไม่ฝนมุ่งหวังสิ่งที่อยางมาไม่ถึงณัตติตังมเห็น,นอันตักอภัตตาจาอนาคตังสิ่นได้ด้วยแล้วสิ่นนั้นเป็นอันไปแล้วสิ่นใดน่ไม่ถึงก็เป็นอันไม่ถึงประจุพนังโยธรรมกต่ากัด ตถาวิปัสติอสังใหรักสังกบังตังวิธานะนุพรทวงเยก็บุคตาเหตุจ้งทารมปจวันไม่เข้าเน่นไม่กำแครนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพื่อเจริญธรนั้นเนื้อปุกุนเถิดอาเชว่ากินสมาตัมวังโกชัญญาณมาณังสุเวเพื่อตั้งความเพียรในวันนี้แหละใครลจุดลงทตายวันพุ่งไ้อิโนสังฆาตตินมาสินมาจุนาเพราะว่าความผมีจุลารุ์มีเสียนั้นยไม่ยู่อาร์ทั้งหลายเอวังไมีหาดิมาตาปิังหงรัตตมัสติปันตังตางวเพมทเดกัลว่า ผู้มีราติหนหจะเดนด้วยาก,การชนิดแลสบปบทสวดปินพินหาปัจเเวขณาปัฐะสาราธรรมโมมหิสารนังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรดาจะรู้หมดคนแก่ไ้ไม่ได้พยาธิธรรมโมไมหิพยาธรรมมิอนาติตาเรามีความเจบไข้เป็นธรรมาดา,มามจะรคมเจ็บไข้ไปไม่ได้วรณาธรรมโมไม่หิวารณัารารรนงนตัต เป็นิเมปีเยมานาป็นหินานาวินาภพ,าพาเราจะเล่าว้เป็นต่างคือว่าจะต้องมาพากจากของรักของจะดูไปทั้งหลายทั้งปวงกรรมามสมโยนิกรรม,มยาโทรกรรม,มยโยนิกรรมาพันทุกกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมไองตันมีกรรมผู้ให้ยผมีกรรมดนเกิดม,มีกรรมผู้ติดตาม,มการรมที่ผู้ใสยังกรรมากระิษามีกรรมไรยานางวาปะปะก,กัมวาแต่สัายาธาพระวิสามีเราจะทำฝันไว้เป็นมดเป็นบาราจะเป็นทายาทคือว่าสักวัเราอูกกับำสืบไปเอวอัมหหิอภินรนม็จะเปกิตตพังเราทั้งหลายคนพ สิบเกาบทสวดเทวตอุยาโยชนะคาถาทุกขัปัจจานิสุขาพยาปัจจานิพยาโสกขปัจจานิโสกาหมูตูสเพเพินเอตาวัตสอามหิสัมาธรรุญญาสัมาทังสเพเพเทวานุโมตันตุสพะสักปัเตศิยาทานังันตุสทายะศีรังนะขัตุสัทาภาวนาพิราตโหตุขะจตุเทวตาตตาสเพเพกุตาพระราปจารปัิเจกาดาจายังพลังอาหันตานันเทนาะขัมติสัตพะโยีสิบบทสวดเทวตาปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุกเตคาเรโพธิเทเรติหิงตหิตาธรรมธานีนาประวันตุปูชิตาสถทิงกะโรนาเตถาวิหารามันทะเลเทราจ,จมัชฌาวนาวกาจะพิขัโวสารามิกาธานาปฏีอุปัสากา้ามาะเทสานี้ามาจ,าก,าามาจากอิสราสัปปานาปูตาสุกิตาภะวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจกอันทาสัมปวาสังเสถาชาตา ะัฏโวปะปาติกานิยะทิกัางธรรมวรังปจ,จิตเตสเปหิทุุขสาการุตุสังขยังถาตุจีร,รังสตังธรรมูธรรมธรรมัทธราจบุคราสังโคโหตุสมะโควะอรระัถายะจ่าหิตายะจ่าอัมิรักขตุสัธรรมูสัพิิธรรมาจาริโนวุถึงสัมปาปุเนยามะธรรม,มีอริยปะเวทิเตย1ี่สิบเอ็ดวสวดสภาพปฏิทานคา,าถา ุณยัสิทานิกัสสาญานานานิกตานิเมเตสัญจาอาภาคิโนโหตุสาตานนตาปะมามามานากาเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หามาตาปิตาทะยูทิฏฐามีจายติฏฐาวาอันเยมัตธะมัมมมตธะตะเวริโนโสาตาทัถิมตันตาโส โลกัสมิงเตภูม,มาจัตุโยติกาปัญเจกัจัตุโวการาสังสะรันตาพระวะพระเวยาตังเมปฏิทานม,มีอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนัปะชานันติเทวาเตสังวิเวทะยูมายาทินานาปุญญาณังอนุโมทนานะเหตุนาสพเพสตาสตาหงตุอเวราสุขาวิโนเคมันปทัทนจปปัปปุนัตุเตสาสาสิจัตตาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจบหรูอว่ามีส่วน,วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบินี้และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเ่าใดเป็นที่รักผู้มีคนมีมาดาและปิดาเป็นของข้เจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกาเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในวพน้อยแลภพใหญ่ว์เราได้ทราบการให้สมวนอของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดาะสัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้สมวนอของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สเหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้้าาพเจใหอัั เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสันเหล่านั้นจัสนสเร็จเทิดโดยอนุภาพแห่งสัจธรรมอนุภาพแห่งความเพียรน,นี้ส่งใหงการบูชาพระนาตนะใย ด้วยการสาธัยบุตรสวดมนต์พระสูตพระปฏิเรศพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข่าวพระเจ้าขอให้คนจากทุกไปทั้งปวงขอขา้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอทพดีเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธัยม,มนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโม,มนทนาแล้วโปรดอันอนวนความให้แก่ข้าพเจ้าและวัดถูกมงคลมกิ่งไคลรีพีน่าโดยมูลนี้ที่สมเด็จพระยันสังวรวัดบวรในวิวิหารต่เราจะวัดถูมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามจิตสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระพปฏิเละคำมงคลในาาาาิิิิต่งงๆจจสสสำเรรร็ศักกกด์์ททธธุุปะถ